ค่ะวันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่จบแค่นี้นะคะเดี๋ยวเรายังมีเซอร์ไพรส์กันต่อด้วยค่ะ
เออ อ่าฮะ อ่าถ้าพูดถึงความ special ของ vivo X สามร้อย Series สำหรับวีมันมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็บอกเลยว่าวันนี้วีประทับใจรุ่นเอ่อ vivo X สามร้อย Pro เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าการถ่ายรูปของเขาเนี่ยมันคมชัด แล้วก็เวอร์วังอลังการมากเลย คือถ้าเห็นรูปข้างหลังที่เป็นหน้าวีแขวนๆอยู่ คือเป็นรูปที่ถ่ายจากคอนเสิร์ต
อ่า
ซึ่งเวลาถ่ายรูปในคอนเสิร์ตอะมันยาก เพราะไฟมันแบบ control ไม่ได้ ไฟคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย แล้วก็อีตัวศิลปินเองก็ชอบขยับตัวเยอะอะไรเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายถ่ายออกมาได้คมชัดมากๆ แล้วก็ใกล้มากๆเลย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบไปคอนเสิร์ต ซูมไกลๆบนดอยยังไงก็เห็นแน่นอน
ศิลปินจะพกไม่ได้แล้วเพราะว่าซูมได้ใกล้มาก
ใช่ ซูมใกล้มากๆค่ะใกล้จะขนลุกเลยค่ะ
เออ มันตอบโจทย์ดียังไงบ้างคะกับการมีกล้องที่มันแบบว่าอูซูมได้ขนาดนี้เราปกติเราเป็นคนสายที่ชอบแบบซูมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
ค่ะ คือจริงๆวีว่ามันก็เป็นเป็นเทรนด์แหละเนาะ บางทีเราก็แบบถ่ายรูปซูมๆบ้างเพื่อให้แบบว่ามันสวยเป็นอีกแบบแบบหลาย ๆ มุมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าในเวลาเดียวกันวีก็เป็นคนที่แบบไปเที่ยวเรื่อยๆเนาะ ก็จะเห็นเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็การที่มีกล้องถ่ายเลนส์สวยๆซูมๆได้อย่างงี้มันก็น่าประทับใจค่ะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นพอมันเป็นแบบโทรศัพท์นึกออกไหมมันก็ใช้ง่ายค่ะ ใช่
อย่างนี้เหมือนมีเป็น brand am ด้วยของรุ่นนี้
ค่ะ
ไหนมันแบบ proud proud รุ่นนี้ขนาดไหนคะเลือกเราเป็น brand am รุ่นนี้ค่ะ
ภูมิใจมากค่ะ เป็น Stage Ambassador ของ vivo รุ่น สาม X
X สามร้อย
รุ่น X สามร้อย ใช่ค่ะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็จะทำหน้าที่เต็มที่ เดี๋ยวเราจะมีร้องเพลงกันอีกค่ะใช่
เออ อ่ะงั้นฝากเลยค่ะสำหรับแฟนๆที่อาจจะแบบว่าเฮ้ยยังกำลังชั่งใจจะตัดสินใจซื้อดีไม่ซื้อดีห้ามพลาดยังไงสำหรับรุ่นนี้
ค่ะ คือสำหรับรุ่นนี้นะคะ วีรู้สึกว่าเป็นรุ่นที่เอาจริงๆคือใช้ง่าย แล้วก็ถ้าคุณแบบไม่ได้เป็นแบบตากล้องโปรหรืออะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วคือมันทำให้คุณดูโปรได้เลยอะเพราะว่าการที่แค่เติมแบบเลนส์เข้าไปอะแบบเติม X ไอเนี่ยไอตัวตัวบ้องเลนส์เนี้ยเข้าไปปุ๊บอะมันทำให้คุณฝีมือเหมือนกับไม่ต่างจากกล้องโปรเลยค่ะ
เออ ก็ห้ามพลาดเลยเนาะ
ห้ามพลาดค่ะ ก็นั่นแหละค่ะเชียร์ทุกคนค่ะ ที่อยากลองเริ่มถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยค่ะมาลองกันได้เลยค่ะ
เออ ถามถึงวีบ้างอ่ะเอาเรื่องที่เป็นข่าวหลายคนฮือฮาก่อนหน้านี้ชุด
ค่ะ ชุดค่ะ
ดราม่าเหรียญ
<laughs> ไม่ดราม่านะ ไม่เห็นดราม่าเลย
เออไม่ได้ว่าเป็นยังไงบ้างหลายคนแบบไปจับจ้องเราในจุดนั้นตอนแรกเห็นนะเราตกใจไหมว่าเฮ้ยทำไมคนมาโฟกัสเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็แอบตกใจนิดหน่อยว่า เอ้ยทำไมมันออกเป็นทางนั้น เพราะเราก็เอาตรงเราก็มองว่ามันเป็นชุดที่เก๋ แล้วก็
อ่าใช่
แฟชั่นมันเป็นอะไรที่สนุกอะเนาะ เราก็ได้ทดลองอะไรเงี้ยใหม่ๆ ก็สนุกดี ซึ่งพอเจอแบบนั้นไปเราก็อ๋อโอเค take note ว่าว่าครั้งต่อไปเราจะยังไง แต่ว่าก็ตลกดีค่ะ เพราะว่าแม่ก็หัวเราะค่ะ ใช่
มันอาจจะเป็นที่มุมภาพมากกว่าใช่ไหมมุมภาพ
ใช่ เพราะจริงๆ เราออกกำลังกายหุ่นโซะมากนะเอาตรงๆเออค่ะ
เอ อจริงๆของจริงคือเสีย
ค่ะ
แต่จริงๆตอน fitting เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบจะเอ๊ะอ๋ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอ่อต้องยอมรับว่าก็ใส่แล้วก็ขึ้นเลยค่ะ ไม่ได้ฟิตก่อน
อ๋อไม่ได้ก่อน
ใช่แต่เอาจริงๆคือวีก็รู้สึกว่ามันก็ จนถึงตอนนี้ก็ยังชอบมันอยู่นะคะ เป็นชุดจากแบรนด์ I Wanna Bangkok อย่างเงี้ยเขาก็ชุดที่แบบเป็นแบรนด์ที่ลิซ่าใส่นะเธออะนึกออกปะ
เอ้ยมันเก๋นะ
เออแล้ววีก็ยังรู้สึกว่าสุดท้ายแล้ววีก็ยังชอบชอบชุดนั้นมากๆอยู่ก็ถือว่าเป็นแบบ ใครเข้าใจก็เข้าใจ ใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรค่ะ
มันเป็นเรื่องของแฟชั่นไงใช่ไหม
ใช่เป็นเรื่องของแฟชั่นใช่ค่ะมันต้อง
แล้วส่วนตัว
controversial บ้างค่ะ
แต่จริงๆตัวน้องวีไม่ได้ได้นอยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพอคนไปโฟกัสว่าเฮ้ยตั้งท้องไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ท้องไงเราก็เลยเออไม่ได้นอยอะไรแป๊บหนึ่งก็แบบ หรอ อย่างเงี้ยนิดนึงว่าแบบหรอมันดูเป็นอย่างนั้นหรอ แต่แม่เราก็บอกแล้วว่าเออก็คล้ายๆอยู่ก็ให้รู้ค่ะ ไม่มีใครบูลลี่เราได้นอกจากแม่เราค่ะ
คือแม่เราเนี่ยสยบสยบชาวเน็ตทุกคนเลย
สยบใช่ค่ะ
อืมแล้วหลังจากนี้มันทำให้เราจะรู้สึกเราเราเรามัดระวังขึ้นไหมในการจะใส่ชุดแบบเราต้องแบบ fitting เยอะหน่อยหรือลองหลายๆมุมภาพหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ แต่วีว่ามันก็เป็นเรื่องของแบบ body ร่างกายคนเรามันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบอ้อโอเค ลืมไปว่าข้างหลังมันเป็นสีดำๆชุดสีดำๆบางทีมันอาจจะละลายไปอ้อโอเค แล้วก็ take note สิ่งนี้กันมากกว่าค่ะใช่
เออ เออแล้วจริงๆภาพที่เขาเอามามาโฟกัสกันพอพอวีไปมองอ่ะรู้สึกเหมือนที่เขาคอมเมนต์ไหมคะว่าเฮ้ยมันก็ทำให้เขาคิดไปได้รู้สึกไปได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เข้าใจว่าทำไมถึงคิดว่ารู้สึกไปได้ใช่ค่ะ
เออ อ่ะ
ค่ะ
แต่แฟนคุณก็ที่สุดกว่าในที่สุดเขาก็ใส่ชุดนั้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คนจริงพี่พี่เก้าคนจริง
ใช่ค่ะ ก็รอดูได้ในหกฉากเขาไปถ่ายหกฉากไว้ค่ะ
เขาลงใน story แล้วนิดนึงเราเราตกใจไหมว่าเฮ้ยเขาจะเอาจริงเอาจังขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ตกใจค่ะ เพราะว่าเป็นรายการหกฉากเขาแบบเป็นอะไรที่ปัจจุบันมากๆ แปลว่าชุดนี้ iconic มากๆค่ะแห่งปีค่ะ
เออ อย่างที่เห็นเก้าเขาออกมามาพูดบนเวทีคอนเสิร์ตเนาะที่เขาบอกว่าจะแต่งให้ดูเลยตอนนี้เราเขาพูดแรกๆจริงๆเขาแอบแบบ
ค่ะ
เคืองแทนเราอะไรยังไงไหมคะ
เขาไม่คุยว่าเขาไม่เคืองเลยค่ะจริงๆแล้วคือแบบ
เออ
ตอนพูดบนเวทีอ่ะก็ต้องเข้าใจว่าพอแบบวง retrospect กันเนาะเวลาเขาพูด hype คนมันก็จะมีความแบบ เฮ้ยคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีความเป็นชาวร็อกอยู่
อ่า เออ
ซึ่งก็เขาก็พูดว่าเนี่ย เขาก็บอกว่าเราเขาเดี๋ยวเขาใส่ให้ดูเวลาเขาคนใส่ไม่สวยเป็นยังไงคือเขาก็เล่นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแบบไม่มีอะไรเลยเขาไม่ได้เคืองอะไรเลยค่ะ
เออ คือมองเป็นเรื่องขำๆแล้วโจ๊กๆไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่ได้เครียด
แล้ว แล้วอย่างที่เห็นเขาใส่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ปวดหัวนิดหน่อยค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าเออเธอ พักเถอะบางทีไม่ต้องก็ได้อะไรอย่างนี้ไหม
ก็ไม่ค่ะก็ดีค่ะเป็นอิสระดีค่ะวีก็รู้สึกว่าเออก็ตลกดีค่ะมีอะไรสีสันในปีนี้ค่ะ
เอ่ออ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งเห็นน้องวีก็แชร์ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้
ค่ะ
น้องวีก็เป็นกระบอกเสียงส่วนหนึ่งได้ติดตามข่าวตลอด
ติดตามตลอดค่ะติดตามตลอด
เป็นยังไงบ้างตอนนี้หลายคนรู้สึกแบบมันมันมันไม่มันมหาอุทกภัยเนี่ยมันหนักหนามาก
คือเอาตรงๆวีแบบ วีก็รู้สึกว่าพอเรานั่งเสพไปเรื่อยๆเราก็แอบรู้สึกว่า เราไม่มีทางจินตนาการได้เลยว่าคนที่อยู่ตรงนั้นนะเขาเขารู้สึกอะไรอยู่ ซึ่งวีแบบเห็นใจแล้วก็สงสารแล้วก็แบบ เป็นกำลังใจให้มากๆ แล้วในเวลาเดียวกันก็เป็นกำลังใจให้กับทีมกู้ภัยด้วย ซึ่งอย่างวันก่อนก็เหมือนทั้งทีมเพื่อนวีเนี่ยค่ะเขาก็รับบริจาคของแล้วก็ส่งลงไปที่ภาคใต้กันวีก็ไปช่วยแพ็คนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แสดงว่าเราก็ช่วยใน ส่วนที่เราจะช่วยได้อย่างเต็มที่
ใช่ช่วยเท่าที่ทำได้แหละค่ะ
อย่างอย่างพอเราเห็นแบบได้ดูภาพเสพไปเยอะๆอย่างเงี้ยบางคนเขาแบบหดหูใจอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกอย่างนั้นด้วยไหมคะ
หดหู่ค่ะหดหู่ค่ะ
เป็นเป็น มันจินตนาการไม่ออกใช่ไหมว่าประเทศเรามันจะเป็นอย่างนี้ขนาดนี้เลยเหรอการรับมืออะไรมันล่าช้าขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่า เซอร์เขาเรียกอะไรไม่เซอร์ไพรส์แต่ก็รู้สึกว่าอ่าเรามันน่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้นะอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราก็ไม่ได้รู้จริงๆหรอกแต่เราก็เชื่อว่ามันควรจะทำได้ดีกว่านี้จริงๆ
แล้วสุดท้ายก็ขออยากจะให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ
อยากให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยด้วยดีค่ะเป็นกำลังใจมากๆส่งกำลังใจสุดๆเลยค่ะ
ปีปีหน้าจะมีแผนอะไรพิเศษพิเศษให้แฟนๆไหมคะทั้งอัลบั้มเพลงใหม่หรือว่า
มีมีอะไรเซอร์ไพรส์อยู่ค่ะมีค่ะมีค่ะ
มันจะพอ spoil ได้บ้างไหมเดี๋ยวก็จะปีหน้าอีกแล้วอีกเดือนเดียวเนี่ย
โอ้ยอีกแป๊บเดียวเองก็รอไปก่อนได้ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ตอนนี้ก็คือทุกอย่างคือ happy ดี
ค่ะ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ